ทำดีๆเดี๋ยวเจ็บพี่ปัน
พี่ปันนะพี่ไหมพี่ลมพี่ลมใจไหมเหรอเออ
โอ้ย
เออ
โอ้ย
เออ
โอ้ย
เพิ่นคุยไปเพิ่นคุย
ไปบอกพี่เลยพี่ทำอะไรพี่ทำอะไรลูก
โอ้ย รอ
บอกพี่
เบิ่งพี่
มารอดู
บอกพี่ไหม
เบิ่งพี่เด้
มารอดู
ตัวเขาไม่เป็น
นกร้องไม่เป็น
มันฮัดเหรอวะ
วี
เนาะ
วียังสาย
เนาะเนาะเนาะ
ไปไป
เนาะเนาะนี่ จับ นี่ นี่ให้ตรงนี้ นี่เข้าใจ
ฝ่ายมันแนมหามึงไป
ด้วยเอาอีกอืม
กล้วย